สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจัดสต็อกเสื้อมือสองอยู่นะ เป็นชุดนอนมือสองที่แม่บ้านเขาขายอยู่เนาะ เอามารวมกันให้มันแบบ อยู่ในที่เดียวกันนะครับ ที่จริงอ่ะ อันนี้มันคือตู้ใส่รองเท้าของ Superlock นะครับ มันสวยเกินจนไม่เอาไปใส่รองเท้า <laughs> เอามาใส่สต็อกเสื้อ สต็อกเสื้อเนาะ สต็อกเสื้อมือสองอะไรเงี้ย ผมกำลังจะบอกว่าถ้าใครที่กำลังมองหานะครับ ตู้ที่จะเอาไปใส่รองเท้าหรือว่าใส่ของโชว์ใส่อะไรอย่างเงี้ย รุ่นเนี้ยโอเคมากเลย นะครับ คือฝาของเขาอะเนี่ยมันแข็งแรงนะ มันแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็อย่างเสื้อเนี่ยผมคิดว่าใส่ได้เยอะมากอะประมาณ 50-60 ตัวได้เลยนะครับ อย่างตู้รุ่นนี้มันจะมีทั้งหมด 12 ช่องนะฮะ แต่ว่า 1 ประตูเนี่ยมันก็จะมี 2 ช่องอย่างนี้นะ ใส่รองเท้าเนี่ยได้แบบ ตู้นึงก็ 12 คู่เนาะ 12 คู่นะครับ แต่ถ้าใส่รองเท้าเด็กอ่ะจะได้ถึง 24 คู่เลยนะ เพราะมันกว้างอยู่ แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะแคบนิดนึงถ้าหากว่าใครเอาไปใส่ส้นสูงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใส่เสื้ออย่างเงี้ยได้ประมาณนู่นละ 50-60 ตัวเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะเห็นไหม เนี่ยครับ ถ้าผมจัดดีๆเขาก็สามารถใส่เสื้อได้แบบ เยอะมาก ก็จะโล่งๆไปนะ ก็จะเอาเสื้อตัวใหม่มาใส่ นี่ ถ้าถามถึงความแข็งแรงรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ ผมน้ำหนัก 70 กิโลกรัมนะครับ อ่ะ เนี่ย 70 กิโลนะผมหนัก 70 กิโลนะครับ แข็งแรงไหม นะ เนี่ยใครสนใจลองไปดูในตะกร้านะครับ ของเขาจะมีหลายรุ่น นะฮะรุ่นนี้ก็จะมี 12 ช่องนะครับ 6 ประตูนะครับลองไปดูในตะกร้านะครับ